อุ้ยโดนแล้วครับ
เฮ้ เดี๋ยวกูจะไปดูในโทรศัพท์ เฮ้ย
อะไรนะ
พวกมึงจำไว้นะ
ตบมืออะไร
พวกมึงจำไว้นะ
ตกหมึกหาเพื่อนโม้
ตกมึงหาเพื่อนโม้
จะ
เหยื่อปะเนี่ยพี่
มีน้องระวังระวัง
ตกหมึกหาเพื่อนโม้เอ้ยจำได้อยู่ตกหมึกหาเพื่อนโม้
เหี้ย
พอตกเย็น วิวแถวนี้ก็สวยมากเลยครับ สวัสดีครับ น้าๆพี่ๆที่ชื่นชอบการ ตกหมึกครับ ทุกๆท่านเลยครับ วันนี้ผมก็ มาตกหมึกชายฝั่งเช่นเดิมครับ วันนี้ก็ มีลมแบบ โชยๆนะครับเนี่ย มาตกหมึกชายฝั่งใน วันที่แบบ น้ำลดครับ เดี๋ยวมารับชมครับว่าคลิปนี้ผมจะได้ หมึกไปกี่ตัวครับ อุ๊ย โดนแล้วครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ครับ สวยๆเลย ตัวนี้กิน ใกล้ๆครับ ผมคิดว่าผมโดนหินซะแล้ว เดี๋ยวมารอรับชมกันต่อครับ อุ้ยโดนแล้วครับนี่ ตัวที่สองติดๆเลยโอ้โห พ่นหมึก นี่ครับ โอ้โห มันสายจะฟู่แล้วครับเนี่ย อุ๊ยมาแล้วครับนี่ โดนแล้วครับ ตัวที่3ของเราครับ กินซะผมตกใจเลยครับนะ กำลัง เหม่อๆมองซ้ายมองขวาอยู่ครับ เดี๋ยวเรารับชมต่อครับว่า ผมจะโดนไปกี่ตัวครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังลงเรื่อยๆครับ แล้วก็ลมก็ เหมือนจะ เริ่มแรงเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าเสี้ยนตกหมึกมากเลยครับเนี่ย หลังจากไม่ได้ตกหมึกมาหลาย หลายวันนะครับ หวังว่าวันนี้ผมจะโดนแบบไซส์สวยๆนะครับ เดี๋ยวน้าๆมารอรับชมนะครับ เกิดปัญหานิดหน่อยครับ ต้องทำให้หยุดตีเลยครับ สายพันครับ พักใหญ่ๆนะครับ มา ผมได้ทำการตัดและต่อ ใหม่แล้วครับ ลุยหาตัวต่อครับ เผลอแป๊บเดียวน้ำลงไวมากเลยครับ ไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมต่อสายแล้วผมจะ โดนตัวหรือเปล่านะครับนะ ดูเหมือนลมจะอ่อนแรงลงนะครับตอนนี้ ไม่แรงเหมือนตอน ต้นคลิปครับตอนที่เรามาถึงตอนแรกครับ เดี๋ยวผมจะ เดินขยับ จุดตกครับ อันนี้ผมก็เดินอยู่ในน้ำนะครับ เดินหาจุดตกไปเรื่อยครับ ผมจะอยู่ในน้ำแค่ ระดับเอวนะครับ ไม่ได้ลงลึกมากครับ ไม้นี้ก็ไม่โดนครับ เอ้า เสียงเหมือนสายจะพันกันอีกแล้วครับเนี่ย เวลาสายพันตอนอยู่ในน้ำนี่โอ้โหน่าปวดหัวเลยครับนา ทำให้เราต่อสายลำบากครับ อันนี้ผมก็ตียกซ้ายยกขวาแล้วครับ หาตัวครับ หวังว่าผมน่าจะโดนอีกนะครับ ยังไม่มืดครับเดี๋ยวรอลุ้นดูก่อนครับ พอไม่โดนหมึกก็ เหงาครับเนี่ย ไม่โดนเลย รู้สึกว่าเหมือน คลื่นมันก็ เริ่มจะสูงขึ้นครับ ลมก็เริ่มมาอีกรอบแล้วครับ หวังว่าผมจะโดนตัว สวยๆ เอามาให้น้าได้รับชมนะครับ หาตัวต่อไปครับ พี่โดนแล้วครับ อุ๊ย มาให้น้าได้ชมแล้วครับ โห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  โอ้ เป็นหมึกกระดองครับ เป็นหมึกกระดองครับ ไซส์สวยอยู่ครับ แม่ หลังจากไม่โดนหมึกนาน หมึกกระดองนี่ผมไม่ได้ โดนนานมากแล้วนะครับเนี่ย นานมากเลยครับหมึกกระดอง มาไงวะ มาครับ หาตัวต่อไปครับ ผมก็คิดว่าผมโดนหมึกหอมแม่ เสียดายจัง อยากได้แบบ หมึกหอมตัวไซส์สวยๆมา โชว์แล้วนะครับ เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยครับ แบบนี้ นึกว่าผมจะไม่ โดนหมึกซะแล้ว อุ้ยโดนแล้วครับนะ หลังจากเหงามานานจัด กินไกลมากตัวนี้ เกือบเหงาเลยครับ ผมคิดว่าจะไม่ โดนตัวเพิ่มแล้วนะครับเนี่ย เริ่มถอดใจครับ พอได้ หมึกแล้วก็ เริ่มมีกำลังใจฮึบอีกแล้ว มา ได้เพิ่มอีกตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วครับพระอาทิตย์ก็ เริ่มตกแล้วครับ หลังจากผมได้มาตกประมาณชั่วโมงนึงครับ ถือว่าวันนี้ก็ หมึกก็กินดีอยู่นะครับ ได้หมึกหอมไป5ตัวหมึกกระดองไป1ตัวครับตอนนี้ แต่เดี๋ยวผมจะตกต่ออีกสักพักใหญ่ๆครับ อยากได้หมึกหอมตัวใหญ่ๆครับ จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ หาต่ออีกสักแป๊บครับ
ไอ้เหี้ยเมนอ่ะมันไม่ใส่ ไอ้เหี้ยแปดเหี้ยอะไร เออมันเจอเป็ด เฮ้ยเหี้ยอะไร จะได้ออก YouTube สักทีเย้
เย้ เย้
เดี๋ยวกูจะไปดูในโทรศัพท์ เฮ้ย
อะไรนะ
พวกมึงจำไว้นะ
ตกหมึกอะไร
พวกมึงจำไว้นะ
ตกหมึกหาเพื่อนโม้
ตกมึงหาเพื่อนโม้
ตกหมึกหาเพื่อนโม้
ใช่ไปกดซับให้พี่ด้วยนะ
คร
ครับ
ับ อยากได้เหยื่อว่ะอยากได้เหยื่อกุ้ง
เหยียบถูกแล้วมั้ง
เหยื่อกี่บาทเนี่ยพี่
เหยื่อ200 300 5
โอ้ กูตายแล้ว
โอ้ แพงดีนะกูจะไม่ขอนี่แกกูจะขอไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วอ่ะ พี่ต่
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อสายเหรอสายมันขาดแล้วครับ
ใช่ครับ สายขาดครับ
มัน
สายมันพัน
ข้างล่างมันมีอะไรเนี่ย
อุ้ยคันเขาบอนด้วย พี่คันพี่ตกน้ำเลย
คันดี
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขึ้นสนิมดอกพี่
ไม่เป็นไร ตามสายดิแต่ตามสายไปดิ ตามสายไปดิ
มีเหยื่อป่ะเนี่ยพี่
มีน้องระวังระวัง
ตกหมึกหาเพื่อนโม้เอ้ยจำได้อยู่ตกหมึกหาเพื่อนโม้
เหยื่อ น่าจะมีตะขออยู่แหละ อุ้ยแต่ละตัวกูเจอตัวหนึ่งตัวบักเอ้งเลยไอ้เหี้ย
กระทง
ดูดิอุ้ยมี
มืดแล้วครับนะทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ สายพันไป2รอบเลยครับต้องต่อไปถึง2ครั้ง รอบที่2มีน้องๆเด็กๆว่ายเข้ามา ถามหาด้วย ถามไถ่ครับ สอบถาม ว่าพี่ตกอะไรครับ ผมก็บอกว่าตกหมึก มีหมึกด้วยเหรอโห ตอนเด็กๆผมก็เป็นแบบนี้ครับ ตื่นเต้นดีครับ ตอนสมัยเด็กๆ หลังจากผมตกไปอีก หลายๆไม้ ตอนนี้ก็ยังไม่โดนตัวหมึกเลยครับ น้ำก็ ลงไปเรื่อยๆแล้วครับลงเยอะแล้วครับตอนนี้ พอตกเย็น วิวแถวนี้ก็สวยมากเลยครับ ขอบคุณน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนถึง ตอนนี้นะครับ ผมคงก็ต้อง ขึ้นฝั่งแล้วครับ มันมืดแล้วครับ ฝากติดตามช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ